ใกล้ไกลต้องไปถึงขอเป็นหนึ่งให้แน่วแน่ไม่แปรผันถึงลื่นบ้างล้มบ้างก็ช่างมันคงสักวันวันนั้นต้องเป็นจริงครับ สวัสดีครับ สมาชิกที่รักทุกท่านและก็ผู้นำทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวรพลธนาจอมทองนะครับรู้สึกเป็นเกียรติดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ให้เทคนิคนะความรู้ในการที่จะทำให้พวกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจ นะครับ พวกท่านที่มาวันนี้ อยากรวยไหมครับ ใครอยากรวยขอมือหน่อยครับ โอเคเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวท่านเองหน่อยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียกพวกท่านว่าว่าที่เศรษฐีได้ไหมครับ ได้ไหม อย่ารังเกียจไหมครับ โอเคนะฮะตกลงตามนั้นนะครับ นะครับตัวผมเองนะครับที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ย เพราะผมมีคนแนะนำนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณมุกสุภาวดีธนาจอมทองครับ ทำไมผมจึงประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะโอกาสโอกาสสำคัญไหมครับ สำคัญมากวันนั้นนะครับมีคนแนะนำให้ผมรู้จักธุรกิจหมอเสงนะครับ ผมเป็นคนที่ใช้โอกาสไม่เปลือง ดังนั้นจึงประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และพวกท่านนะครับใช้โอกาสเปลืองไหม เปลืองไหมครับ เปลืองนะครับบางคนชวนแล้วชวนอีกชวนอยู่นั่นแหละมาไหมไม่มานะครับกว่าจะมาแพ้ได้นี้ชวนหลายครั้งไหมครับ หรือใครมาเลยครั้งเดียวมาเลยขอมือหน่อยครับ โอ้เยี่ยมปรบมือตัวท่านเองนะครับ นะครับ ท่านอยากรวยท่านทราบหรือเปล่าว่าคนรวยคนจนมันต่างกันไหม ต่างกันไหมครับ พวกท่านมีใครรายได้เดือนละแสนไหมถ้าถือว่าแสนนี่รวยแล้วมีไหมครับ ยังไม่มีแสดงยังไม่รวย ผมมีรายได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านถือว่ารวยไหมครับ คุณกับผมต่างกันไหม ผมมีสองมือเหรอครับคุณมีกี่มือ เออผมมีสองขาคุณมีกี่ขา มีกี่ศีรษะครับหนึ่งต่างกันไหมครับ ไม่ต่างไหนเมื่อกี้บอกว่าต่างกัน จริงๆนะครับคนรวยคนจนไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แต่มันต่างอยู่ที่รายละเอียดของความคิด ถูกไหม คนเรารวยหรือจนมันต่างที่รายละเอียดของความคิดวันนี้นะครับ ถ้าคุณคิดแบบจนๆคุณจะมาที่นี่ไหมครับ คุณจะมาทำธุรกิจหมอเสงไหม ไม่มานะครับเพราะอะไรเพราะคุณมองเห็นแล้วว่า ธุรกิจหมอเสงเนี่ยสามารถทำให้คุณรวยได้ใช่ไหมครับ วันละสองหมื่นบาทรวยไหมครับ รวยคุณถึงมาใช่หรือไม่ ร้อนก็มาใช่หรือไม่ เหนื่อยไหมมาที่นี่เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะครับนะจริงๆแล้วครับมันอยู่ที่รายละเอียดของความคิด นะครับวันนี้เราต้องจูนความคิดครับวันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนไหมครับ เมื่อก่อนผมเป็นไอ้ช่างตัดผมครับพอเปลี่ยนชีวิตความคิดพอเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเป็นอะไรครับเป็นฉัตรเพชรรายได้เดือนเป็นล้านดีไหมครับ น่าเปลี่ยนไหม น่าเปลี่ยนนะครับวันนี้เราต้องจูนแล้วครับนะเรารอช้าไม่ได้เลยครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีรถอยู่สองคันนะครับคันหนึ่ง สองพัน ซีซี นะครับจูนมาอย่างดีเลยนะครับอีกคัน สามพัน ซีซีแต่ไม่ได้จูนมาอย่างดีถ้าแข่งกันคุณว่าสองคันนี้ใครชนะครับ ใครคิดว่า สองพัน ซีซีชนะครับยกมือครับใครคิดว่า สามพัน ซีซีชนะครับยกมือครับนะครับรู้ไหมครับคำตอบคือ สองพัน ซีซีชนะครับไอ้สามเพียง สามพัน ซีซีเนี่ยมันจูนมาไม่ดีวิ่งไปได้สักพักไปครับเจ๊งไหม เจ๊งครับนะครับวันนี้คุณต้องจูนแล้วครับนะถ้าคุณคิดแบบเดิมๆนะ ชีวิตไม่เคยคิดออกนอกกรอบเลยพ่อแม่พี่น้องจนฉันก็ต้องจน ใครคิดอย่างนั้นบ้างครับ โอ้โหตบมือทุกท่านเลยครับ ครับ วันนี้นะครับต้องเปลี่ยนความคิดครับคิดแบบเดิมๆไม่ได้นะฮะ คุณรู้ไหมครับคนรวยคุณสมบัติคนรวยเป็นยังไง คนรวยพ่อแม่รวยลูกรวยไหมครับ รวย คนรวยต้องมีความรู้มากไหมครับจบด็อกเตอร์รวยไหมครับ รวยต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์นะครับคนรวยต้องมีประสบการณ์ ต้องมีเงินลงทุนไหมครับต้องมีเงินลงทุนถึงคุณจะรวยได้ นะครับแต่ผมมีอะไรบ้างผมไม่มีอะไรเลยพ่อแม่เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับ พ่อแม่ผมไม่ได้รวย ผมเรียนสูงจบด็อกเตอร์หรือเปล่าผมจบแค่ม สาม ผมมีประสบการณ์ขายตรงไหมผมไม่เคยมีเลยผมมาทำบริษัทหมอแสงบริษัทแรก ผมมีเงินทุนไหมไม่มีเลยมีเงินแค่ห้าร้อยบาทมาทำธุรกิจหมอเสงแต่รวยไหมครับ รวยไหม แล้วอย่างนี้พวกท่านมีสิทธิ์รวยไหมครับ คิดว่ามีสิทธิ์ไหมครับใครคิดว่ามีสิทธิ์ยกมือหน่อยครับ โอเคปรบมือทุกท่านหน่อยครับ วันนี้นะครับคุณต้องเปลี่ยนความคิดแล้วครับความคิดเดิมๆเลิกคิดไปเลย สมัยก่อนนะครับย้อนกลับไปย้อนกลับไปเลยนะครับ มนุษย์คิดว่าโลกกลมหรือแบนครับ ย้อนกลับไปนานๆเลยกลมหรือแบนครับ แบน นะครับ แต่มันมีอยู่คนคนหนึ่งนะครับเขาเป็นชาวประมง เขาออกเรือเนี่ยเขามองไปที่เส้นขอบฟ้าเขาเห็นเสากระโดงเรือนะครับมันต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแสดงว่ามันไม่ได้ตกขอบโลกเขาก็เลยคิดว่าโลกมันไม่น่าจะแบนถ้าแบนเรือมันต้องตกขอบโลกแต่นี่มันต่ำลงมาเรื่อยๆแสดงว่าโลกมันต้องกลม เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับเขาเชื่อและเขาทำยังไงครับเขาลงมือพิสูจน์เดินทางไปครับ รอบโลกไหม รอบโลกกลับมาจุดเดิมเห็นไหมครับคนนั้นคือใครครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสสุดยอดไหมครับ สุดยอดไหม และสุดท้ายโลกกลมหรือแบนครับ กลม เช่นเดียวกันวันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อว่าทำธุรกิจหมอเสงแล้วมันจะรวย ได้หรือเปล่า คุณไม่ต้องรอคุณพิสูจน์หรอกครับคุณไม่ต้องพิสูจน์สามปีสี่ปีห้าปีหรอกครับมันเสียเวลา วันนี้มีคนที่เขาพิสูจน์แล้วมายืนต่อหน้าไม่ใช่ตำนานเป็นไงครับทำธุรกิจหมอเสงสำเร็จไหมครับ ถ้าคุณทำสำเร็จไหม ทำได้รวยไหม รวยครับนี่คือความจริงครับ ที่ผมมาบอกนะครับอยากรวยไหม อยากรวยไหมผมมองแววตาคนอยากรวยหน่อยสิอยากรวยไหมครับ อยากรวยไหมครับ ถ้าผมบอกว่าทำยังไงถึงรวย ง่ายๆเลยนะครับ คนจะรวยหรือไม่รวยเนี่ยมันอยู่ที่อาชีพนะครับ เชื่อหรือเปล่าอยู่ที่อาชีพนะครับนะ อาชีพนะผมแบ่งง่ายๆเลยสามอย่าง อาชีพที่มีโอกาสรวยแต่ไม่มีโอกาสทำนะครับ แพทย์รวยไหมครับ รวยมีโอกาสทำไหมไม่มีเราไม่มีความรู้ ขายรถเบนซ์รวยไหม รวย ขายทองรวยไหมครับรวยแต่เราไม่มีโอกาสทำหรอกครับเพราะเราไม่มีเงินทุนใช่หรือไม่ แต่อาชีพที่เรามีโอกาสทำแต่ไม่มีโอกาสรวยมีไหมครับมีขับวินมอเตอร์ไซค์ได้ไหม พนักงานทั่วไปได้ไหม พนักงานห้างได้ไหม มีโอกาสทำไหมครับมีแต่ไม่มีโอกาสรวยใช่หรือไม่ใช่ครับคิดง่ายๆเก็บเดือนละห้าพันปีเท่าไหร่ หกหมื่นถูกต้องไหม สิบปีเท่าไหร่หกแสนยี่สิบปีล้านสองสี่สิบปีสองล้านสี่แสน ถ้าบวกอายุคุณไปสักสามสี่สิบปีไปไหนเจ็ดแปดสิบปีได้ไม่ถึงเท่าไหร่ครับสามล้านเลยอย่างนี้จะรวยไหมครับ ไม่รวยแต่มันมีอยู่อีกอาชีพหนึ่งนะครับ อาชีพนี้นะครับสุดยอดอาชีพนี้มีโอกาสรวยและก็มีโอกาสทำ นั่นคือธุรกิจอะไรครับ ธุรกิจหมอเสงเอาประเมินบริษัทหมอเสงนะครับ ครับ ผมก็เลยตัดสินใจลงมือทำธุรกิจนี้ธุรกิจนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยบาทมีโอกาสทำไหมมี รายได้วันละสองหมื่นบาทเดือนหกแสนมีโอกาสรวยไหมครับ มีครับ แน่นอนรวยแน่นอนนะครับอดีตเป็นช่างตัดผมครับเป็นคนต่างจังหวัดอยู่จังหวัดชุมพรนะฮะไม่ไม่มีไม่รู้จักใครนะครับเข้ามาอยู่กรุงเทพนะครับดิ้นรนนะครับแต่มีคนมาเปิดโอกาสผมเข้ามาฟังแผนการตลาดผมรู้เลยว่าถ้าหากผมลงมือสมัครและลงมือทำตามแผนการตลาด มีโอกาสรวยไหมครับ มีนะครับมีแน่นอนนะครับเริ่มต้นจากสมัครวันนี้ใครคนใหม่บ้างครับขอมือหน่อยครับ อยากรวยไหม อยากรวยคุณต้องสมัครเดี๋ยวนี้ อยากรวยไหมครับ อย่าอยากแต่ปากนะครับถ้าอยากต้องสมัครเลยและคุณจะรวยแน่นอนนะครับและคนไหนที่สมัครแล้วครับมีไหม ปิด silver กันหรือยัง ปิดกันหรือยัง บางคนก็ปิดแล้วบางคนก็ไม่ปิดอยากรวยต้องกลับไปปิด silver เลยขาดเท่าไหร่ปิดเลยนะครับถ้าอยากรวยนะครับคนที่ปิด silver แล้วทำไง คุณต้องหาคนมาต่อซ้ายกับขวาตามแผนการตลาด อยากรวยไหมครับถ้าอยากต้องทำครับ ผมทำตามระบบนะครับผมจึงมีองค์กรและมีเครือข่ายธุรกิจนี้รวยคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ต้องทำเป็นทีมนะครับผมมาเริ่มต้นนะครับก็ได้เดือนไม่เท่าไหร่ครับ สามพัน สี่พัน นะครับหลังจากนั้นเป็นหมื่นและก็หลายหมื่นนะครับจากหลายหมื่นก็เป็นไงครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับทุกอย่างต้องใช้เวลาไหมครับต้องใช้เวลานะครับตอนนี้นะครับมีรายได้นะครับอย่างที่คุณสมกฎบอกไปก็คือวันละเท่าไหร่ครับ วันละสองหมื่นบาทเมื่อก่อนผมมันผมไม่เชื่อเลยครับว่ามันจะได้ผมเข้าใหม่ๆขอแค่วันละพันแต่ทำไปทำมาเนี่ยได้วันละเป็นหมื่นเอาไหม วันสองหมื่นเอาไหมครับ ผมก็ต้องยินยอมครับ ต้องยอมเอาครับคุณหมอบอกต้องให้ก็ต้องเอา ไม่อยากเอาแล้วครับ นะฮะทำไปทำมาหนึ่งรหัสก็เต็มไป อ่ะไม่รู้จะเอาคนไปต่อรหัสไหนทำรหัสที่สองได้ไหมครับได้ นะครับก็ไม่อยากอะไรมากครับใจจริงอะใจจริงนะครับผมไม่อยากให้เงินแล้วครับแต่อยากจะช่วยให้คนอื่นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมบอกเราต้องเป็นผู้ให้ผมก็เอายาไปให้เขานะครับผมได้ให้เขาสมัครแล้วครับเขาก็อยากกินยาถูกเขาก็สมัครก็ไม่รู้จะทำไงครับบังคับเขาไม่ได้เขาอยากจะเปิดศูนย์ก็ต้องให้เขาเปิดนะเขาอยากเปิดโรงพยาบาลก็ต้องให้เขาเปิดผมบอกยาพี่ยาไม่ได้น้องเขาได้เงินได้ทองเนี่ยซื้อรถเบนซ์เนี่ยคันสี่ห้าล้านซื้อบ้านเป็นสิบล้านพี่ก็นะก็อยากจะทำเล่นๆเหมือนน้อง ได้เงินเอาไหมครับ ถ้าคุณได้แบบผมเอาไหม เอานะครับนะคุณจะเหนื่อยเลยขอน้ำหน่อย นะครับ นะครับทำธุรกิจหมอเสงไม่ได้ยากครับ วันนี้คุณต้องเชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณ คุณต้องเชื่อมั่นในบริษัทถูกต้องไหมครับและคุณต้องเชื่อมั่นในองค์กรของคุณด้วยนะครับและคุณจะประสบความสำเร็จชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับได้เงินได้ทองนะครับได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ชีวิตผมดีมากๆเลยจากช่างตัดผมคนหนึ่งวันละสองร้อยบาทจบแค่ม สาม ชีวิตเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนี่คือความสุขนะครับเลือกเกิดกี่ครั้งเนี่ยผมขอทำธุรกิจหมอเสงครับและพวกท่านนะครับ นะครับ ผมนะครับขอเล่าเรื่องสมุนไพรนิดนึงนะครับขอเวลานิดนึงนะตัวผมเองนะครับป่วยนะครับ ผมนะครับพูดกับคุณหมอเสงว่าคุณหมอครับยาคุณหมอนี่สุดยอดนะครับคุณหมอสุดยอด ยังไม่มีใครกล้าตัดสินใจนะ โรคร้ายๆเนี่ย ไม่มีใครกล้าตัดสินใจผมขออาสาคุณหมอเสงครับผมจะทดลองยาคุณหมอว่าดีจริงหรือไม่ตัดสินใจครับเป็นมะเร็งคุณกล้าไหมนะได้เดือนวันละเดือนเป็นล้านตัดสินใจเป็นมะเร็งอ่ะผมปรึกษาคุณหมออะไรผมกล้าผมเชื่อมั่นในยาคุณหมอเสงนะครับเป็นจริงๆครับมะเร็งนะฮะตกตรงสินใจผมนะครับและเป็นไงครับกลับมาทานยาคุณหมอเสงเป็นครับหายไหมครับ หายครับ ยาสุดยอดไหมสุดยอดแผนการตลาดสุดยอดไหมครับสุดยอดปีครึ่งนะครับผมเลือกทำธุรกิจหมอเสงเลยนะครับปีครึ่งบริษัทเนี่ยโอนเงินให้ผมทุกวันเลยนะครับอย่างนี้น่าทำไหมครับ น่าทำไหมครับ น่าทำนะครับธุรกิจหมอครับถ้าคุณทำนะครับคุณจะรวยรวยและก็รวยนะครับคุณมัวไปทำงานต่างๆนะครับทำงานวิ่งหาเงินหาเงินทุกวันเลยเหนื่อยไหม ทำงานวิ่งหาเงินเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับแต่ผมทำธุรกิจหมอเสงเงินวิ่งหาผมทุกวันเลยนะผมบอกไม่เอาแม่เขายังโอนมาให้ทุกวันเลยผมมาแพงก็โอนให้อ่ะทุกวันเลยเนี่ยวันละสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะนะโอนตลอดอยากเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ อยากไหมครับนะทำงานแบบนี้ไหมครับ สบายนะครับนะถ้าพูดภาษาอังกฤษว่าไง passive income เออนะเห็นไหมสุดยอดไหมอ่าสุดยอดนะครับงานอย่างนี้ครับมันน่าทำนะครับสิ่งสำคัญอยู่ที่พวกท่านครับวันนี้นะครับท่านต้องฝันใหญ่คิดใหญ่ครับ อุปสรรคอยู่ที่ท่านคิดเล็กฝันเล็กถ้าท่านคิดเล็กฝันเล็กท่านจะไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเลย ใช่หรือไม่ใช่ไหมครับ ใช่เพราะอะไร ทุก ทุกงานทุกที่ทุกอย่างมันต้องมีปัญหาถ้าท่านฝันเล็กนะครับว่าท่านเจอปัญหาปัญหาใหญ่เล็กครับ ปัญหาคุณจะใหญ่เมื่อปัญหาคุณใหญ่เมื่อไหร่คุณเลิกทำไหมครับเลิกทำแต่ถ้าท่านฝันใหญ่เป็นไงครับปัญหามาเล็กไหมครับชวนคนไม่มาก็ปัญหาเล็กไม่มีคนมาประชุมก็ปัญหาเล็กเพราะเป้าหมายเรายิ่งใหญ่ใช่หรือไม่ใช่ครับนี่มันเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าหากคุณฝันเล็กคุณปั่นจักรยานไปเนี่ยเจอกองขี้ไฟคุณหลบไหม ปั่นจักรยานไปเจอกองขี้ไฟหลบไหมครับ หลบไหมหลบครับแต่ถ้าคุณฝันใหญ่ขับรถสิบล้อไปจะไปส่งของเนี่ยเจอกองขี้ไฟหลบไหม ไม่หลบครับ และอย่างนี้สำเร็จไหมครับอย่างนี้คุณจะฝันเล็กฝันใหญ่ครับ ใครฝันใหญ่ยกมือเลยครับโอ้เยี่ยมครับเอาปรบมือทุกท่านหน่อยครับนะ โอเค มีเรื่องราวมากมายนะครับแต่มีคนยกมือบอกหมดเวลาแล้วครับงั้นก่อนจบก็ครับเอาขออีกนิดนึงนะตั้งใจมาแล้วต้องเล่าไว้ได้ขอเล่านิทานเรื่องเดียวนะครับนะ นะครับนิดเดียวนะครับ มีเคยฟังนิทานกระต่ายกับเต่าไหมครับ เคยฟังไหม กระต่ายกับเต่าเนี่ยมันแข่งกันเนี่ยนะครับมันแข่งกันคุณคิดว่าใครชนะครับ ตามท้องเรื่องเต่าชนะใช่หรือไม่ ความหมายก็คือ ก้าวยาวแต่ไม่ต่อเนื่องจะไม่สามารถสู้ก้าวสั้นแต่ต่อเนื่องใช่หรือไม่ใช่เห็นไหมครับเต่าก็เลยชนะนะครับแต่นิทานมันยังไม่จบเท่านี้นะครับนะกระต่ายบอกว่าถ้าอย่างนั้น ขอแก้ตัวได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ขอแก้ตัว แข่งครั้งที่สองนะครับกระต่ายวิ่งนำไปเลยนะครับเต่าก็เดินตรงเตี้ยงตามไปคุณคิดว่าใครชนะครับ ใครชนะครับ อีกคนก็ใครว่าเต่ายกมืออ้าวใครว่ากระต่ายโอ้โหเอานะเอาปรบมือให้กับคนที่ว่ากระต่ายครับ สรุปง่ายๆก็คือ ก้าวยาวก้าวต่อเนื่องก็ย่อมชนะก้าวสั้นก้าวต่อเนื่องใช่หรือไม่ อ่าแน่นอน นิทานเรื่องนี้มันน่าจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบมีต่อ อ่าคราวนี้เต่าบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอล้างตาหน่อยได้ไหม กระต่ายเป็นไงครับยอมไหมครับ ยอมแข่งเมื่อไหร่ก็แพ้ฉันอยู่แล้วฉันก้าวยาวและก้าวต่อเนื่องนะครับทำไง เต่าเลือกเส้นทางขอเลือกเส้นทางได้ไหมกระต่ายบอกว่าโอเคนะครับนกเป่าเป่าปี๊ดไปกันครับใครวิ่งแซงใครวิ่งไปก่อน กระต่ายวิ่งนำไปเลยตุ๊ดตุ๊ดไปไกลเลยนะครับเต่าก็คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปสุดท้ายกระต่ายไปถึงแม่น้ำเป็นไงครับ ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหมครับไม่ได้ตามมาทีหลังตุ้มเตี้ยมตุ้มตุ้มกระโดดลงน้ำตุ้มว่ายน้ำไปเส้นชัยอยู่อีกฝั่งใครชนะครับ ใครชนะครับ สุดยอดเลยเห็นไหมครับนะ จบหรือยังพอยัง ยังไม่จบเหรอเอ้านะครับยังไม่จบอีกนิดหนึ่งกระต่ายกระเต่าไปไงครับรู้จักกันเป็นเพื่อนกันนะครับรู้จักกันเป็นเพื่อนกันแล้วคราวนี้ไม่แข่งกันแล้วคราวนี้จะช่วยเหลือกันแต่เราจะแข่งกับเวลาแข่งกับเวลาเริ่ม ปิ๊บนะทำไงครับกระต่ายวิ่งโดยแบกเต่าอยู่ข้างหลังนึกภาพนะครับกระต่ายวิ่งแบกเต่าอยู่ข้างหลังไหวไหมวิ่งไปฟื้นไปถึงแม่น้ำตอนนี้สลับกันให้กระต่ายเขี่ยเต่าและไปเส้นชัยเป็นไงครับ ถึงเร็วไหมครับ ถึงเร็วไหมครับเร็วนะครับนะเปรียบเทียบเรื่องธุรกิจก็คือวันนี้นะครับนะแต่ละคนนะครับมีความเก่งในตัวเองทุกคนเลยนะครับอย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะครับและเรามาทำงานร่วมกันนะครับจะเป็น sideline นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาทำงานด้วยกันอย่างนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมครับ ประสบความสำเร็จไหมครับประสบความสำเร็จวันนี้เรามี upline ดีไหมครับ เอาปรบมือ upline หน่อยครับ วันนี้เรามี sideline สุดยอดไหมครับ สุดยอดปรบมือ sideline หน่อยครับ วันนี้เรามี downline สุดยอดไหมครับ สุดยอดนะครับนะทุกคนเป็นคนเก่งอย่าดูถูกตัวเองนะครับวันนี้พวกคุณอย่าดูถูกตัวเองนะครับคุณทุกคนมีคุณค่านะครับนะอันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ แบงค์พันมันมีค่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับผมกำเนี่ยขยี้นี่โยนไปเนี่ย มีค่าไหม มันเป็นเศษกระดาษแล้วอะผมโยนทิ้งเนี่ยมีค่าไหมครับเนี่ยไม่มีค่านะมีไหมครับ มีค่าไหมครับมันก็มีค่า หนึ่งพัน บาทนะครับนะวันนี้เหมือนกันพวกท่านก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าชีวิตท่านจะลำบากยุ่ยี่ยับเยินแค่ไหนก็แล้วแต่คุณก็มีค่าความเป็นคุณถูกต้องไหมคุณอย่าดูถูกตัวเองนะครับคุณต้องมุ่งมั่นและทำต่อไปวันนี้คุณคือเสาหลักของครอบครัวคุณจะยอมไม่ได้แล้วคุณจะปล่อยให้ลูกหลานหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาพังเพราะตัวคุณไม่ได้เพราะทุกคนก็มีค่าเหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ไหมคุณมีค่าไหมครับมีค่าไหมครับมีไหมครับข้างหลังมีทุกคนมีค่าเท่ากันหมดนะวันนี้เราจะไม่ดูถูกใครถูกไหมผมก็ไม่ดูถูกคุณคุณเข้ามาใหม่และคุณก็ต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับบ้านรถราคาสิบกว่าล้าน แต่คุณอยากรู้ไหมครับผมซื้อมาราคาเท่าไหร่ อยากทราบไหมครับ ผมซื้อมา ห้าร้อยบาท ดังนั้นถ้าคุณมีเงินห้าร้อยบาทสามารถซื้อได้ไหมครับ ซื้อได้ครับเช่นเดียวกันเหมือนกันเลย ท่านเคยเห็นลูกธนูไหมครับลูกธนูเนี่ยเวลามันจะยิงไปข้างหน้าใช่ไหมครับ มันต้องง้างมา ข้างหลังให้สุดถูกต้องไหมครับแล้วถึงยิงไปข้างหน้าวันนี้ชีวิตคุณอาจจะโดนฉุดด้วยอุปสรรคมากมายก็แล้วแต่นะครับ นั่นหมายความว่าชีวิตคุณกำลังจะผลักไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องมุ่งมั่นและทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะเมื่อสมัครธุรกิจหมอเสงแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำให้ประสบความสำเร็จนะครับให้ขึ้นฉัตรเพชรให้ได้ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอนและพวกคุณคิดว่าคุณทำได้ไหมครับ คิดว่าทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับทำได้ไหมครับ สุดยอดปรบมือทุกท่านเลยครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับร่ำรวยเหมือนกับพวกฉัตรเพชรทุกคนนะครับรับเงินแสนเงินล้านจากธุรกิจหมอเสงให้เป็นเศรษฐีด้วยกันทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เรียนเชิญนะครับคุณเอกนะครับคุณวรพลสักครู่
อันนี้ครับเดี๋ยวฝากไปให้ใครก็ได้
ขอบคุณมากฮะคุณเอกขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ อ๋อให้ใครก็ได้เอาแบบเล่นเกมใช่ไหมฮะเล่นเกมกัน
เอานี้ก่อนง่ายนิดหนึ่งจะจะให้อยู่แล้วนะครับนะ อ่ะใครสามารถบอกสรรพคุณยาหมอเสงได้ทั้งสามอย่างยกมือครับ อ่าหนึ่งท่านบอกเลยครับ
สูตรหนึ่งฟิตกระชับหน้าอกใหญ่จริงเหรอ
จริงเหรอผู้ใหญ่จริงอ่ะให้ไหมครับให้ให้ครับเอาเสียงปรบมือเลยครับเอาเสียงเลยครับ
ครับผมช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านฉัตรเพชรภูวสิทธิ์จันแก้วในฐานะประธานจัดงานนะครับมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับอาจารย์วรพลธนาจอมทองครับขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งครับ ขอบพระคุณครับ ศรัทธา นะครับทุกท่านครับนั่นคือตัวจริงเสียงจริงของ ที่เขา
มาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
สุด